ต่อกันด้วย อี พี ที่สี่ กับเช้าของวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกับการดูแลจากหัวหน้าบริษัทไทยทิพย์ทัวร์จำกัด ทั้งวันวันนี้จะเจริญกุศลที่พุทธคยา ซึ่งอยู่ใกล้กับสถานที่พัก เริ่มต้นที่ซื้อดอกไม้เสร็จแล้วเดินผ่านด่านตรวจ ช่วงเช้าคนไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ กับภาพบรรยากาศพระภิกษุสามเณรชาวอินเดีย โปรดศรัทธาญาติโยมรับบิณฑบาต บรรยากาศในช่วงเช้าเย็นสบายมีแสงแดดอ่อนๆ สวยงามอย่างยิ่ง ดังภาพที่เห็นตอนนี้พอเข้ามาถึงพร้อมคณะเริ่มทำพิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวรเพื่อครององค์หลวงพ่อพุทธเมตตา องค์เจดีย์พุทธคยาหรือพระมหาโพธิเจดีย์คืออนุสรณ์สถานที่สำคัญแห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีลักษณะเป็นเจดีย์สี่เหลี่ยมทรงสูงเป็นสถาปัตยกรรมและศิลปะแบบอินเดียสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ฟุต แบ่งออกเป็นสองชั้น ชั้นแรกประดิษฐาน พระพุทธเมตตา พระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะปาละ เป็นพุทธรูปองค์ใหญ่ หนึ่งเดียวในเจดีย์ที่ไม่ถูกทำลาย มีลักษณะรูปทรงที่สมบูรณ์สวยงามยิ่งนัก ซึ่งพระพุทธเมตตาองค์นี้เป็นพระพุทธรูปปฏิมาอันงดงามอย่างยิ่ง มีพระพุทธลักษณะหน้าตักกว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร สร้างด้วยหินอ่อนทราย ศิลปะสมัยราชวงศ์ปาละ แกะสลักจากหินสีดำ เนื้อละเอียดที่ปิดด้วยทองคำแท้ พิงพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก ประดิษฐานณห้องบูชาชั้นล่างสุดของพระมหาเจดีย์พุทธคยา ด้านประตูทางทิศตะวันออกมีอายุกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปี คนไทยเรียกว่าเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หรือปางชนะมาร ส่วนคนอินเดียเรียกว่าปางภูมิสัมผัส หรือปางภูมิผัสสะ โดยเมื่อครั้งตอนที่พระยามารพร้อมทั้งเสนามารผชนไล่พระพุทธองค์ให้ลุกหนีไปเสียจากบัลลังก์ที่ประทับพระพุทธองค์ทรงชี้ให้พระแม่ธรณีมาเป็นสักขีพยานในการทำความดีในอดีตชาติของพระองค์ โดยพระแม่ธรณีได้บีบน้ำในมวยผมที่พระพุทธองค์ได้ทรงฝากไว้ตอนตรวจน้ำทำบุญทุกครั้ง กระทั่งในที่สุดทำให้พญามารต้องพ่ายแพ้ต่อพระพุทธบารมี มีตำนานเล่าเกี่ยวกับพระพุทธเมตตาคือในศตวรรษที่ สิบสาม พระเจ้าสาลังกา กษัตริย์ฮินดูของรัฐเบงกอลที่ไม่ต้องการที่จะอยู่ภายใต้การปกครองของแว่นแคว้นมคธ ซึ่งมีพระเจ้าบุรณวรมาเป็นผู้ปกครองในสมัยนั้น ต้องการจะประกาศตนเป็นอิสระ จึงได้กรีธาทัพมาทำลายจุดศูนย์กลางของแว่นแคว้น คือบริเวณดินแดนแห่งต้นพระศรีมหาโพธิ์ทันที ด้วยหมายจะทำลายขวัญของกษัตริย์และประชาชนเสียก่อน แล้วจึงค่อยยกทัพไปตีที่เมืองหลวงในขั้นต่อไป เพราะบริเวณพุทธคยานี้มีต้นพระศรีมหาโพธิ์และพระพุทธเมตตาเป็นหัวใจสำคัญของชาวพุทธให้ความเคารพนับถือกราบไหว้สักการะบูชากันมาก ทำให้การขยายตัวของพระพุทธศาสนาได้อย่างกว้างขวางมากขึ้น เมื่อกษัตริย์ชาวฮินดูได้เข้ายึดบริเวณพุทธคยาแล้ว รับสั่งให้ทหารเริ่มร้างกิ่งก้านสาขาของพระศรีมหาโพธิ์และตัดรากจนหมดสิ้น แม้แต่รากต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็เลื่อยออกไปคนละทิศคนละทาง จากนั้นก็สั่งให้ทหารขุดรากออกให้หมด จากนั้นก็ให้ฟางอ้อยต่างเชื้อเพลิงวางสุมที่ตอต้นไม้ราดด้วยน้ำมันแล้วจุดไฟเผาด้วยประสงค์จะไม่ให้หน่อแห่งพระศรีมหาโพธิ์มีโอกาสงอกขึ้นมาเลย จากนั้นรับสั่งให้เสนาบดีเข้าไปภายในมหาวิหารแล้วนำพระพุทธรูปปางมารวิชัยเหนือหินทรายออกมาทำลาย แต่บังเอิญเสนาบดีเป็นผู้มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า คิดว่าถ้ามาดแม้นเราจะนำพระพุทธรูปองค์นี้ออกไปเสียจากวิหารแล้วไซก็เกรงกลัวว่าจะเกิดไม่ทันศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร แต่ถ้าเราไม่นำออกไปตามพระบัญชาก็จะถูกประหารชีวิตโดยไม่ต้องสงสัยทันใดนั้นความคิดหนึ่งก็ได้เกิดขึ้นมา แล้วก็กราบทูลแด่พระราชาว่าพระพุทธรูปองค์นี้ใหญ่โตมากมายยากที่จะนำออกมาในวันเดียว ข้าพระองค์ใคร่จะขอโอกาสสักเจ็ดวันเพื่อหาทางนำพระพุทธรูปองค์นี้ออกจากวิหารจงได้ พระเจ้าสาสังกาจึงตกลงพระทัยยอมให้ปฏิบัติตามคำขอร้องของเสนาบดี ฝ่ายเสนาบดีจึงได้เริ่มแผนการที่ตนคิดไว้ในใจ แต่พระองค์กลับเสียพระทัยถึงกับมีพระโลหิตออกจากปากและจมูก แล้วล้มลงต่อหน้าหมู่ทหารและสวรรคตไปในทันใดนั่นเอง ขณะที่กองทัพพระเจ้าสาสังการอทัพอยู่ณพุทธคยานั้นเอง กษัตริย์ชาวเมืองมคธคือพระเจ้าปุรณวรมาได้เสด็จยกกีทัพมาถึงพอดี ฝ่ายพวกกองทัพของพระเจ้าสาสังกายิ่งเสียขวัญมาก ต่างก็แยกย้ายเอาตัวรอดไปคนละทิศคนละทาง จากนั้นพระเจ้าปุรณวรมาก็ได้แกะแผ่นอิฐออก ปัจจุบันพระพุทธเมตตาเป็นพระประธานในพระเจดีย์พุทธคยาที่อยู่คู่กับต้นพระศรีมหาโพธิ์ มีพระพักตร์เปี่ยมด้วยความเมตตา เสมือนหนึ่งเป็นตัวแทนแห่งการระลึกถึงพระพุทธเมตตาคุณของพระพุทธองค์ ที่เมื่อทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ได้โปรดเมตตาสั่งสอนเวไนยสัตว์ ทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายให้ได้รู้จักคำสั่งสอนของพระองค์ เพื่อจักได้เจริญจิตภาวนาสวดมนต์ปฏิบัติบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นการบูชาสูงสุดในพระพุทธศาสนา ซึ่งวันนี้พร้อมคณะได้ตั้งใจสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาแผ่เมตตาและร่วมกันครองผ้าองค์พุทธเมตตาในภายในเจดีย์ตั้งแต่ภาคเช้าถึงภาคบ่ายและภาคบ่ายจนถึงภาคค่ำด้วยความตั้งใจว่าครั้งหนึ่งได้ร่วมกันเดินทางมาแสวงบุญที่ทำได้ยากจึงเก็บภาพบรรยากาศพร้อมกับการบรรยายภาพประกอบเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันอนุโมทนาสาธุการบุญในคราวครั้งนี้ด้วยเพื่อเป็นปัตตานุโมทนาใหม่ในโอกาสวาระสำคัญอันเป็นมงคลเช่นนี้ขออนุโมทนาสาธุการบุญกับท่านทั้งหลายที่ติดตามรับชมเจอกันใน อี พี ที่ห้าใกล้ถึงวันกลับแล้วจะเดินทางไปไหนต่อเราติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะ
ทีฆรตัง ข้าพเจ้าทั้งหลาย